สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะมินจะมารีวิวของที่ได้มาจากร้านwowpony กันอีกแล้วนะคะ ก็wowpony นะคะมินไปมาเมื่อวานนะคะ คือวันตรุษจีนเองนะคะ วันตรุษจีนนะโอเคมินได้มา3ชิ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่1กันเลย ชิ้นที่1นะคะ ก็จะเป็นขอรีวิวเป็นชิ้นเล็กที่สุดนะ นี่ เป็นนี่เลยนะคะ เป็นโมจิยืด มิงไม่แน่ใจนะคะมันคือของแบรนด์อะไรเพราะมิงอ่านไม่ออก <laughs> นี่นะคะ เป็นรสช็อกโกแลตเห็นไหม ราคา350 บาทนะคะ โอเค เรามา แกะให้ดูนะคะ อุ้ย โอเคไม่แตะ นี่ เขาจะไม่สโลว์นะ แต่ว่าความที่มิงชอบนะคะ อ๋ออันนี้มีแท็กด้วยนะ เป็นอันเล็กๆกระปิ๋วกระปิ๋วนะคะ คือมันก็ยืดไม่ได้เท่าไหร่เหมือนที่เขาบอกนะ แต่เนื้อมันแบบมันมีความนุ่มอ่ะ มันนุ่มมากเลยอ่ะ มันนุ่มแบบน่ารักมากเลย ไม่รู้ว่าคือนุ่มข้างในคืออะไรนะ น่าจะเป็นเหมือนดินญี่ปุ่นไหม แต่ว่ามันมีความแบบลมๆนิดนึงนะ เนี่ยเห็นไหม ยูมีความน่าเกลียด <laughs> มันเป่งอะ แต่คือชอบเพราะว่ามันนุ่มมากเลยอะ นุ่มแบบเนื้อน่ารักมากๆเลยนะเนี่ย ข้างใต้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ กลิ่นเหรอ ก็เป็นกลิ่นยางปกตินะ แต่ในเว็บแรกที่ได้ดมมินก็รู้สึกมันมีความกลิ่นช็อกโกแลตอยู่นิดนึงนะ หรือจินตนาการไปเองหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ใส่เข้าไป โอเค ต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น นี่เป็น mini Animals Bun นะคะ มิงซื้อมาเป็นตัวหมีโคอาล่า น่ารักมาก ก็มิงใส่ถุงซิปล็อกมาเพราะว่ากาวมันแบบ มันหมดแล้วอะกาวมันไม่ติดกับถุงแล้ว นี่นะคะแพ็กเกจ อุ้ยหลุดเลยกาว กาว เอ้ยไม่ใช่ แพ็กเกจนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ ด้านบนตรงนี้นะคะ นี่ เกจนะ ด้านหลังก็จะเป็นคอลเลกชันของเขานะคะ ตัวนี้มิงไม่รู้มันคือตัวอะไรอ่ะ หนูเหรอ ถ้าเพื่อนคนไหนรู้นะคะ คอมเมนต์บอกมิงด้วยเนาะ คือนั่งคิดอยู่ตั้งนานแมวไม่น่าใช่ตัวนี้น่าจะเป็นแมวมากกว่าไหม คือไซส์มันเล็กมากๆเลยนะคะเพื่อน ประมาณนิ้วชี้อ่ะ โอเค ด้านในนะคะก็จะมีเป็น ต้นไผ่ใช่ไหมอันเนี้ย แม่ อันนี้คือต้นไผ่ใช่ไหม ใช่ อันนี้คือต้นไผ่นะคะ ก็จะเป็น acrylic tag หรือเปล่าที่เขาเรียกกันนะ แล้วก็ ball chain เป็นสี น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทองอะไรประมาณนั้น แล้วก็ปลั๊กกี้สีใสแจ๋วเลย ตัวสกุชี่ค่ะ น่ารักมาก คือไซส์มันแบบมันเล็กมากๆเลยอะแล้วแบบมันน่ารักมาก นุ่มมากแล้วก็ slow เยี่ยมมากๆเลยนะคะ แก้มน่ารัก ลายเส้นพูนิมารู้จะเป็นคำเป็นคำเลยนะ เคี้ยวพูนิมารู้ เห็นแม่เมื่อกี้ ในกล้อง เนี่ยค่ะ ก็จะนุ่ม slow มากๆเลย โอเค ชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปเลยเดี๋ยวหมดเวลา นี่เป็นเพนกวินน่ารักมากเลยมิงชอบมากเป็น Little Penguin ของสกุชี่ของไอบลูมนะคะ กับสกุชี่เจแปนนะ อันนี้มิงเลือกมาเป็นตัว Solar OMG นะคะโอลิมพัน ถ้าเป็นสีฟ้าจะชื่อว่า Solar ถ้าเป็นหน้าแบบนี้คือหน้าหลับตาแบบนี้นะคะ ชื่อว่า Solar OMG Solar Oh my god <laughs> อย่างนี้นะคะ มัน slow มากด้วยแล้วมันก็น่ารักมากๆเลย กลิ่นมิงคาดว่าน่าจะเป็นกลิ่นแอปเปิลนะ มันเป็นกลิ่นเดียวกันกับ โดนัทไอบลูมที่เป็นสีชมพูนะคะ มันคือกลิ่นเดียวกันเลย แล้วมันน่ารักมากๆ ตรงนี้นะคะ จะเป็นลายเส้นค่ะ อึ๊บ โอ้ยเนื้อแน่นมาก แล้วก็นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ มิงกะจะไปสอยตัวสีชมพูอีกให้ครบประมาณนั้น เนี่ยมีผมด้านหลังด้วยนะ น่ารักที่สุด หางนะคะ คล้ายๆหางเป็ดเนาะ นี่ค่ะ ฟิน เนื้อนุ่มหนับมากๆเลยนะ หอมคล้ายๆโซดานะ สำหรับวันนี้มิงขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้มิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย